ครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้ประมาณ เก้าโมงของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับแจ้งว่ามีผู้พบศพซึ่งทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือจ่าสิบเอกนิรุตนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นทหารรอสามสิบเอ็ด จังหวัดลพบุรีนะครับในสภาพศพเนี่ยมีการสวมใส่กางเกงในเพียงตัวเดียวแล้วก็นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในบึงน้ำที่ใช้สำหรับทำน้ำประปาของหมู่บ้านในพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลตะเคราะห์ในลักษณะที่แขนซ้ายก่ายหน้าผากริมขมับฝั่งขวาลักษณะกับคล้ายถูกตีด้วยของแข็งนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุจุดพบศพเนี่ยบนถนนลูกรังประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรก็พบกองขี้เถ้ากองหนึ่งคาดว่าน่าจะมีการนำขี้เถ้าเนี่ยมากลบคาดเลือดคราบเลือดของผู้ตายเอาไว้แล้วก็คาดว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายจุดนี้ก่อนที่จะมีการนำร่างของผู้ตายไปโยนทิ้งบริเวณบึงน้ำนะครับแล้วก็ห่างออกมาประมาณ สิบห้า เมตรพบรถยนต์กระบะนิสสันนาวาร่าสีดำนะครับซึ่งเป็นรถของผู้ตายจอดอยู่ด้านหลังกระบะก็พบเป็นอุปกรณ์สำหรับการจับสัตว์น้ำนะครับรวมถึงมีกระติกน้ำสีแดงหนึ่งใบนะครับอยู่ที่หลังรถด้วยสอบถามข้อมูลจากคนใกล้ชิดบอกว่า ผู้ตายเนี่ยกลับมาจากค่ายทหารพร้อมกับภรรยาที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับเมื่อวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาโดยหลังจากนั้นช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นก็ได้มีการขับรถกระบะมาพร้อมกับนายก้องพ่อตาอายุ หกสิบสาม ปีนะครับแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยภรรยาได้มีการขับรถจักรยานยนต์มารับนายก้องพ่อตาเนี่ยกลับบ้านไปโดยผู้ตายนั้นอยู่จุดเกิดเหตุเพียงจุดเดียวนะครับจากนั้นข้ามมาอีกวันเป็นช่วงเวลาประมาณตีสี่เช้าของวันที่ ยี่สิบสอง คือวันนี้นะฮะภรรยาของผู้ตายเนี่ยจะต้องไปทำงานแต่ว่าไม่พบตัวของสามีนะฮะจึงได้ให้นายก้องผู้เป็นพ่อเนี่ยขับรถไปส่งขึ้นรถประจำทางแล้วก็บอกพ่อว่าให้กลับไปตามสามีให้หน่อยจนกระทั่งพ่อตาเนี่ยกลับไปตามลูกเขยแล้วก็พบว่าลูกเขยเนี่ยเสียชีวิตร่างอยู่ในบึงน้ำจึงมีการแจ้งเจ้าหน้าที่สภ.ตะเคราะห์นะครับซึ่งตำรวจก็ได้มีการส่งร่างของผู้ตายชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับโดยช่วงบ่ายของวันนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาหลักฐานต่างๆแล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็เบื้องต้นได้มีการเชิญตัวในก้องพ่อตาแล้วก็ภรรยาของผู้ตายเข้าสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับโดยขณะนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวได้และยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ